กราบสวัสดีพี่น้องชาว biker ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโฟกในช่อง KapokBike Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ก็หายหน้าหายตากันไปนานนะครับ ไม่ได้ติดโควิดหรืออย่างใด แค่ขี้เกียจและไม่มีคอนเทนต์ทำแค่นั้นเองครับผม ก็ด้วยความคิดถึงคนดูหลายๆคนนะครับ <laughs> ยอดดูคลิปยังไม่ถึง100เลยแต่ละคลิป ก็คิดถึงนะก็เลยทำคลิปนิดนึงมาพูดคุยกันอะไรกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขับรถเล่น จะเรียกว่าขับรถเล่นก็ไม่ถูกนะ เพราะว่า ผมกำลังไปรับศรีภรรยาของผมนะครับผม ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ค่อนข้างมีรถนิดนึง ในช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อต้นคลิปท่านผู้ชมน่าจะได้เห็นไปแล้วนะครับ intro ผมรู้สึกว่ามันเรียบง่ายดีเนาะ มันไม่รกอ่ะ ไม่เหมือนอันเก่าที่แบบโห intro ที15วิ16วิไม่ได้ดูสักที intro ตัวใหม่นี่คือแบบแป๊บเดียว ก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง หรือใครชอบ intro ตัวเก่าก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับผม แล้วก็ เรื่องมุมกล้องนะ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามุมกล้องแปลกไปหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนกล้องใหม่แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนหมวกใหม่แล้วก็ทำขายึดตัวกล้องใหม่นะครับ มันก็เลยอาจจะแปลกๆไปหน่อย ปรับอยู่3ทีนะครับ ทีแรกปั้นเสร็จพอลองใส่ ปรากฏว่าแม่งเบี้ยว ตาเขหรือไงก็ไม่รู้แม่งคือตั้งกล้องแล้วแม่งเบี้ยว ตั้งกล้องเบี้ยวเลยอ่ะ พอตั้งกล้องเบี้ยวเสร็จปุ๊บแม่งต้องมารื้อขัดติดใหม่อีก <laughs> ไม่ใช่ ช่างศิลปะนะ ฝีมือการปั้นงานยังไม่เนี้ยบไม่เนี้ยบ แต่ก็พอปั้นเสร็จแล้วก็พอใช้ได้ ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็แข็งดีนะ แล้วก็เรื่องเสียงนะครับผม คือเจ้าไมค์ตัวเก่าของผมเนี่ย หลังจากผมเปลี่ยนหมวกใหม่แล้วเนี่ย มันยัดเข้าไปในหมวกไม่ได้ มันมีก้านแข็งอ่ะ มันเป็นไม้ก้านแข็ง แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ตรงปลายก้านแข็งๆอีกจุดหนึ่ง มันก็เลยลำบาก ยัดไม่ได้นะครับ มันเบียดผม ด้วยความที่ผมขยับไซส์หมวกลงมาใส่ไซส์ L นะครับ แต่ก่อนใส่ XL นะ ขยับลงมาใส่ไซส์ L เนี่ย มันก็ฟิตพอดีหน้าครับ แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยกับ ที่ยัดอะไรเข้าไปในหมวกลำบาก ก็เลยต้องเปลี่ยนไมค์นะ ซื้อไมค์ใหม่มาจาก Shopee นะครับ เป็นไมค์สายอ่อนธรรมดา เรื่องเสียงก็ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่านะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก่อนจะจากกันไปนะครับแทนความคิดถึงของคลิปนี้ คือคลิปนี้เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะสังเกตว่ามันไม่มี ลายน้ำบนมุมขวามือนะครับ คือผมลองใช้โปรแกรมตัดต่อโปรแกรมใหม่นะครับคือแอป CapCut อะไรสักอย่างนี่แหละ นะเพราะว่าเจ้าตัวเก่ามันใช้แล้วมันมีลายน้ำแต่ว่าเจ้าแอป CapCut เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะตัดได้นานเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ แล้วก็ ไม่รู้ว่ามันจะตัดได้นานแค่ไหนนั่นแหละประเด็นก็จะลองตัดเป็นสั้นๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเอาไว้แทนความคิดถึงก่อน คิดถึงท่านผู้ชมทุกคนมากๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปรับ สีภรรยานะครับผมกลับบ้านนะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่า ก็มาลอง มุมใหม่ เสียงใหม่แล้วก็โปรแกรมใหม่ intro ใหม่แค่นั้นเองนะครับแล้วก็มิติใหม่แห่งการกลับรถ ชวับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย